เจอปะ การเดินทางกลับนี้เรามีเป้าหมายยังไงบ้างครับ
ครับในห่วงเวลานี้เป็นห่วงเดินทางกลับของผู้โดยสารนะครับสำนักงานขนส่งจังหวัดมุกดาหารได้ร่วมกับทหารเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจสาธารณสุขวิทยาลัยการอาชีพ แล้วก็บขส.ได้ร่วมสแกนตรวจอย่างเข้มข้นครับไม่ว่าจะเป็นรถและคน ทุกคนและทุกคันนะครับโดยเฉพาะสาธารณสุขนั้นมีการตรวจวัดสารเสพติดของผู้ขับรถแล้วก็วิทยาลัยการอาชีพตรวจสแกนเข้มข้นตามมาตรฐาน checklist ที่กรมการขนส่งกำหนดบขส.ให้จัดเตรียมรถเสริมให้เพียงพอเพื่อให้เกิดความปลอดภัยอย่างสูงสุดแก่ผู้เดินทางครับ
ไปคาดว่าจะจัดรถให้ผู้โดยสาร เพียงพอไหมครับเกี่ยวว่าจะตกค้างหรือไม่ตกค้างเนี่ยครับ
ครับ ตอนนี้สำนักงานขนส่งจังหวัดมุกดาหารได้ประสานกับ บริษัทขนส่งนะครับว่า เราจะมีการจัดรถเสริม14 คันครับ14 เที่ยวครับเพื่อไม่ให้ผู้โดยสารตกค้างครับ สำหรับผู้ขับรถ โดยสารสาธารณะนั้นแอลกอฮอล์ต้องเป็นศูนย์ หากความอ่อนเพลียของร่างกายนั้น เราจะมีการเปลี่ยนตัวผู้ขับรถทันทีนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดกับผู้โดยสารนะครับ ไม่ได้เลย